เบอร์ห้าสิบห้าขนาดพอสองเบอร์ไป ปล่อยเลยฮะ ไปไป ไปสองเบอร์เลยเอาละไป พร้อมครับพร้อมพร้อมเข้า พร้อมเข้าที่ สาม สองหนึ่งไป
นี่ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานบั้งไฟครับ นี่ครับอยู่ บนหน้าฐานบั้งไฟเลยครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคะแนน
ตรงฐานบั้งไฟครับ ของบ้านดงมันครับนี่ครับบรรยากาศครับ
มามาหกเก้า หกเก้า หกเก้าน้ำมันรถรถ ไปอยากเปิดหกเก้า
บ้างที่คืนนี่
มาติดเก้าหอยเอาอยู่ ติดเก้าหอยเอาก็
บ้างนี่ของหนงมันบอก สี่เก้าหวงบ่หวง
เอามันอยู่ขวามือ
จืนครับมันจืนครับ บรรยากาศครับฝนตกครับ โอ้พี่น้อง
แม่ไข่นะครับขนาดท่อสามเบอร์สิบเอ็ด มาตรฐานที่สิบสี่สิบ เอาแล้วไปเดี๋ยวที่บอกจากไฟขอโทษแต่เส้นก่อนดิ อ่า เอาละ
นี่ครับทางครับทางไป ดูบั้งไฟครับฐานบั้งไฟครับ ข้างทางก็จะมีร้านขายปลาหมึกครับ มีร้านขายผลไม้ครับเงาะครับโอ้เงาะที่นี่ถูกมากเลยครับโลละห้าสิบ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นบั้งไฟครับ บั้งเท่าไหร่ครับนี่ บั้งละสิบอันนี้ก็น่าจะบั้งละห้านะครับใช่ไหมครับ นี่ครับบั้งไฟครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทางครับ ในการมาชมบั้งไฟครับ นี่ก็จะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ บั้งไฟที่ไหนเราไม่รู้นะครับเรา จะเดินมาชมกันครับใครหิวก็แวะมากินไส้กรอกได้ครับเนี่ยโอ้เป็นแซ่บมากเลย นี่ครับ
ไปโยพ่อเฒ่าคอยไปน้ำอยู่บ่ ก็ไม่ได้เถียงหรอกครับจะว่าอธิบาย
ช่างครับนี่ครับช่างไก่ทองครับ
เวลาเสียก็เสียอยู่แล้วไป
นี่นะครับเป็นบรรยากาศครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศของ นี่นะครับ
พอสองปี
สีแดง
ข้อสองข้อ
แม่นชื่อ นี่เป็นฐานบั้งไฟครับ
น้องใหม่นครโพ มา ให้ดังดังดัง น้องใหม่นครโพ ขนาดข้อสาม เจอ เจ็ด มันหลอกหลอนมาหลายรอบแล้ว
มันหลอกเนี่ยมันหลอก